ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nirvana Magnolia Channel ครับ วันนี้เป็นวันพุธที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมตลาดปลาร้านเร่นะครับ ไปรับชมกันนะครับ มามุมแรกนะครับ ก็ร้านพี่ไบรท์นะครับ หรือพี่โลกของเรานะครับ เริ่มจากขวามือก่อนอ่ะ ขวามือก็จะมีสวายเผือกนะฮะ อ่ะสวายเผือกนะครับ แล้วก็มี red tail นะฮะ red tail นะครับ แล้วก็แป้นหัวโหนกนะฮะ แป้นหัวโหนกอุ้ย เจ้าของร้าน อ่ะ โอเคครับ แป้นหัวโหนกนะครับ อันนี้ก็ทรงแบบแปลกสวมสูงดี อ่า ก็กดหัวเสียม กดหัวเสียมนะครับ red tail ได้เยอะมาก อ่า ต่อไปปลาบึกแท้นะครับ บึกแท้ ปลาบึกแท้นี่ อ่ะ ก็เสือตอนะครับ เสือตอเล็กๆนะครับ แม่น้ำโขง แม่น้ำมูลประมาณนี้ สวยๆเหลืองๆ ก็เลือกตัวที่ ไม่มีไม่มีด่างไม่มีอะไรเงี้ยอ่ะ ไม่มีเขม่า เลือกตัวเคลียร์ๆ ตัวนี้ก็ใช้ได้นี่ เคลียร์ๆอ่ะโอเค ต่อไปก็นกแก้วนะครับอ่ะนกแก้ว นะนกแก้วนะฮะ แดงๆ อ่าเนื้อนกแก้ว ครับ อ่าต่อไปกระทิงไฟนะครับ ตัวใหญ่ๆนี่หกร้อยห้าสิบ อ่ากระทิงไฟ อันนี้นกแก้วนะครับ เหลืองๆ อ่ะ กระทิงไฟตัวนี้ก็ตัวใหญ่นะหกร้อยห้าสิบ ถ้าไซส์ย่อมย่อมลงมานี่ก็นี่ อ่ะสองร้อยแปดสิบ อ่ะสองร้อยแปดสิบนะครับนี่ อ่ะต่อไปเสือพ่นน้ำนี่ หกตัวร้อยแปดสิบบาท อันนี้ก็ปลาบู่นะครับอ่ะปลาบู่ ปลาบู่ไทยเลยนะฮะนี่ ยี่สิบห้าตัวก็คูณสิบสองบาทไป ต่อไปกระสูบขีดนะครับอ่ากระสูบขีด อันนี้สวยนะอ่าสวยดิ ตัวใหญ่ๆนะ อันนี้ไซส์แบบยังไงก็รอดปากปลามังกรแน่นอน อ่าแล้วก็ red tail นะฮะ red tail ต่อไปเทพานะครับเทพา เทพานะครับฉาบน้ำจืดบ้านเรา สวยๆ กระโห้ไทยอันนี้กระโห้ไทย อันนี้ตัวใหญ่ดีนะอันนี้โอเคนะครับไซส์โอเคเกินฟุตแน่นอนอย่างนี้ อ่ะ กระโห้ไทยอันนี้คือไซส์เล็กนะครับ ไซส์เล็กนะฮะนี่ ต่อไป finger นะฮะอันนี้ finger อ่ะแล้วก็ตะพากเหลืองนะครับ อยู่ด้านในและตะพากเหลือง จะไปดูแป๊บนึงอ่ะ บางคนก็ชอบนะขุนที่ดีตัวใหญ่นะตัวใหญ่เท่าล้อรถในตะพากเหลือง อันนี้ฮะ บอเนียวนี่บางท่านก็ชอบบอเนียวนะ เนี่ยบอเนียวอันนี้ฮะ บอเนียว อ่ะก็มี L ต่อมาก็มี L ครับ L หนึ่งหกห้านะอันนี้ เหลืองๆเลยสี่ตัวนะอันนี้ แล้วก็กั้งพม่านะครับสามตัวสี่ร้อยบาท คีบแตกนิดหน่อยนะเพราะอยู่รวมกันก็กัดกันกระทบกระทั่งบ้างนะครับอ่ะ กั้งพม่า ต่อไปกั้งกั้งกระนองฮะ กั้งกระนองนี่ สองตัวร้อยยี่สิบนะครับ ต่อไปก็เสือเสือพม่านะครับอ่ะผีเสื้อพม่า นี่ครับผีเสื้อพม่าตัวจะยาวๆหน่อยนะ อ่ะ ปักเป้าฟิชโช นะครับร้านร้านพี่ไบรท์เนี่ยปลาเยอะมากหมูไล่เมฆอันนี้ อันนี้หมูไล่เมฆ อ่าต่อไปมูดหางแดงนะครับ มูดหางแดง ห้าตัวสี่ร้อย มูดหางแดงนะฮะ นะครับเยอะมากนะครับร้านพี่ไบรท์ของเรา อ่ะเขาเช่า red dot อันนี้ นี่สองร้อย อันนี้แบบสวยนะครับสวยดีจุดแดงดี อ่ะเดี๋ยวดูมุมนี้ ช่อนงูเห่านะครับพม่านี่ งูเห่าพม่า ประมาณนี้ครับเยอะมากปลา ซิลเขียวก็มีนะซิลตาเขียว อันนี้ซิลเขียวนะครับคูโบไตนะฮะ ป่าไม้น้ำ อันนี้ครับ ตะเพียนแคระก็มีนะฮะนี่อ่ะนี่ตะเพียนแคระ แล้วก็หมาจูนะฮะ ซิวหนู อ่ะลัสวอลล่าซิลขวานใหญ่นะนี้ คือซิลขวานใหญ่ อ่ะแล้วก็ขวานเล็กนะนี้ ด้านนี้ก็มีคูลี่นะครับ ตัวยาวๆนะเป็นลายๆอ่ะคูลี่ นะฮะ อ่ะหอยกะทิ หมาจูนี่หมาจู หอยทหารนะครับ อ่ะหอยกะทิ อันนี้ก็ทหารอีก อ่ะประมาณนี้นะครับ ต่อไปด้านข้างบนชั้นวางนะอ่ะก็มีซิลขวานใหญ่นะ ขวานเล็กอ่ะ ก้างพันล่วงตัวใสๆนี่ บางท่านก็ชอบนะแบบปลาแบบสวยดีฮะแปลกๆดี อ่ะซิลหนู หมาจูนะฮะ เพชรน้อยอ่ะตะเพียนแคะ ซิลแกสซี่นะนี้ คาร์ดินัล มูดหางแดงนี่สองตัวสี่ร้อย หมูลายเมฆอ่ะประมาณนี้ครับหมูอินโด จ้างพม่า จ้างพม่าแดงอ่ะเนี่ยสวย ลองดูเนี้ยนี่ อีกซิกนิดนะครับหกร้อยนี่ บอร์เนียว อ่ะฟิงเกอร์ ไฮแบ็กนะครับนี่พันแปด อ่าออสเตรเลีย ทอมาเลนะฮะ ไฮแบ็กแล้วก็ อาร์ ที จี ครับทองอินโด อ่าประมาณนี้นะครับอ่ะ โอเคครับเดี๋ยวขึ้นเบอร์ร้านพี่ใบนะครับอ่ะเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
ต้องมาแพ็คตรงนี้มันแพ็คไม่ได้หรอกมันไม่รู้เรื่อง
อ่ะโอเคสวัสดีครับวุ่นอยู่เลยนะโอเคครับตามสบายครับนี่
มากแต่เช้าจะวุ่นวายมาก
ใช่ใช่ วันนี้มาเช้าหน่อยฮะนี่โอ้ย
ซักเกอร์ โอ้นี่ทำไมมาเช้าได้ล่ะ
ซักเกอร์เต็มเลย อ่ะครับ <laughs> เดี๋ยวมีธุระตอนสายๆนี่ฮะ
โอ
เลยมาเช้าก่อน
้ อ่า
โอเคครับ อันนี้ของเจ๊หมวยก็เป็นปลาถุงส่งเนี่ยประมาณนี้นะอ่ะ นี่ฮะ ตะเพียน ตะเพียนทองอินโดนะฮะนี่อันนี้ตาดำนะ ทองอินโดตาดำ อ่ะเฮ้ยตัวนี้ทรงดีนะเนี่ย น่ารักนะตัวนี้อ่ะนี่ หลังยกดีแต่มีข้อห่างนิดหน่อยใช้ได้ ตัวนี้สวยนะ เนี่ยอ้วนแนวอ้วนอ้วนน่ารักเนี่ยก็มาเลือกได้เลยครับ อันนี้ฮะ แนวน่ารักนะอันนี้ก็ซักเกอร์ เสียซักเกอร์
เขียนด้วยนะเออวางไว้ก่อน
อ่ะกำลังเนี่ย ถุงปลานะครับวันนี้มาเช้าหน่อยอ่ะโอเค อ่ะเดี๋ยวขึ้นเบอร์เจ๊หมวยนะครับเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ อ่าต่อมาร้านเนสครับ L หนึ่งสี่สี่ ยี่สิบสี่ เค หางยาวนะครับเนี่ยนี่ครับ อ่าแล้วก็พานาเมนต์นะฮะ อันนี้ก็พานาเมนนะครับไว้ดูดตะไคร่น้ำในตู้ได้อ่ะต่อมา ซิลสับบาวานะครับนี้ สับบาวา อันนี้ครับ ซิลสับบาวาอ่ะยี่สิบตัวสามร้อยห้าสิบ อ่าต่อไป tiger นะฮะ tiger อันนี้นะอ่ะ สีสายพันหนึ่งตัวจิ๋วจิ๋ว สามสิบตัวสี่ร้อยห้าสิบ ต่อไป tiger barb อันนี้ฮะ tiger barb ประมาณนี้ฮะ เมดากะแพลตินัมนะครับอันนี้ อ่าซิลซับบาวาของพม่านะอันนี้ชอบน้ำเย็นหน่อย อันนี้สวยนะถ้าเขาปรับตัวสีฟ้าเลย อ่าต่อไปคองโกเผือกนะอันนี้ อันนี้โกไลท์นะครับ ประมาณนี้แพะแพนด้า หมูจักรพรรดิ อันนี้ ป้องป้องอ้อยนะครับนี่ป้องอ้อย เทวดาดำนะครับนี่หกตัว หกตัวสามร้อย อันนี้ก็บูโกสนะครับนี่สิบตัวสามร้อย อ่ะต่อไปบูบูโกสเหมือนกัน ต่อมา Bulgarian Green นะนี้ อ่าแล้วก็นี่ครับมีปลาทองอ้วนด้วยนะอันนี้ อ่ะวันนี้มีปลาทองเยอะเลยนะตัวใหญ่ ประมาณนี้ อืมตัวอ้วนเลย อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับ พี่พรพี่เมฆสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะตามสบายครับอ่ะเรามาดูปลาปลอมก่อนนะ อันนี้ฮะ albino สวยๆนะวันนี้ นี่แนว leopard อันนี้ฮะ มาดูคร่าวๆนะครับพี่เมี่ยงติดธุระอยู่ จะถามราคาหน่อย สัปดาห์นี้ปลาสวยนะ ได้นะครับนี่ โอเคครับเดี๋ยวขึ้นเบอร์พี่เมี่ยงนะครับสวัสดีครับอ่ะต่อมามุมของพี่พรนะครับอ่ะนี่ครับอาหารปลาเลยมุมนี้ อันนี้ฮะ มีปลาหมอและกำฟ้าสองร้อยยี่สิบอันนี้ฮะ ไฮบริดนะครับร้อยร้อยยี่สิบนะฮะ อ่ะนี่ร้อยหนึ่ง นี่ไฮบริดนะครับน่ารักน่ารัก อันนี้ฮะอ่านี่เก้าสิบนะฮะ อ่านี่ฮะไม้ด่างนะสวยๆ อันนี้ฮะนี่ อันนี้ก็รวมนะมาเลือกกันอ่ะ อันนี้แนว สวยนะ สว่างสว่างหกร้อย อันนี้เก้าสิบนะฮะ อันนี้ห้าร้อยห้าสิบ นี่ไฮบริดนะครับนี่ อ่ะต่อไปไฮบริดไข่แล้วนะเนี่ยตัวเมีย อ่าอันนี้สามร้อยฮะ โอเคครับเดี๋ยวขึ้นเบอร์พี่พรนะครับอ่าเดี๋ยวไปมุมต่อไปครับสวัสดีครับครับครับ ครับ อ่าต่อไปประกาศบ้านประชาพลนะครับอ่านี่ฮะเดี๋ยวดูคร่าวๆเลยนะครับนะครับ ตามนี้ครับ Facebook อันนี้ฮะ อ่ะพี่รักสวัสดีครับครับสวัสดีครับอ๋อตามสบายครับพี่ใช่เดี๋ยวผมไปธุระต่อฮะตามสบายครับพี่ อ่านี่ครับเดี๋ยวดูบรรยากาศคร่าวๆนะฮะ และสวยๆเยอะนะครับ อันนี้แนวเฮลเฮลเหลืองเลยนะอ่านี่ โอเคครับอ่าเดี๋ยวไปอีกมุมหนึ่งนะครับ อ่านี่อีกมุมหนึ่งนะครับ ด้านนี้ตัวกี่บาทนะพี่ร้อยหนึ่งนะอ่าโอเคครับ
พวกตระกูลแกซี่ก็ร้อยเดียว
อ่าครับผม นี่นะครับอ่าประมาณนี้นะครับ อ่าประมาณนี้สวยๆนะ อ่าโอเคครับอ่าเดี๋ยวฝากด้วยครับร้านนี้เลยนะครับอ่าประกาศบ้านประชาพลสี่นะครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ ครับสวัสดีครับน้องเวย์สวัสดีครับอ่าต่อไปมะปรางหางยุงฟาร์มเจ้าดั้งเดิมนะครับ นครปฐมอ่านี่ อ่าคุณแม่สวัสดีครับ ครับเดี๋ยวไม่ใช่สวัสดีครับสวัสดีครับครับครับ อ่าเรามาดูนะฮะนี่ บนถุงเลยนี่ สวยๆนี่ อ๋อเนี่ยตัวสามบาทนะครับถุงนึงมีร้อยตัวนะ นับปลากันเก่งมาก สวยนะครับเนี่ย บอลลูน อันนี้ฮะ อ่ะมาอีกด้านหนึ่งนะครับอ่าด้านนี้ อันนี้ก็แนวบอลลูนนะอ้วนน่ารักนะอันนี้ก็หางพัด นะฮะสวยดีฮะ ลูกค้าก็เรียนครับอันนี้ไม่ต้องใช้ออกซิเจนก็ไม่ตายนะครับ อันนี้ก็หางบ่วงนะสวยๆนะฮะ น่ารักนะอันนี้ไคโกะ นะลูกค้าก็เลือกนะฮะน่ารักดิ อ้วนน่ารัก อ่าเนี่ยค่อยๆเลือกนะครับเอาตัวที่ถูกใจนะฮะ นะครับลูกค้าก็เลือกกันเยอะเลย นะฮะ ก็ดูว่าคาดปลาสอดสวยเยอะมาก สัปดาห์นี้ตัวห้าสิบป่ะครับ
ตัวละห้าสิบบาทค่ะ
อ่าโอเคครับ
เดี๋ยวลงไม่ครบผม
นะฮะ คิดถึงปลาสอดยักษ์มาที่นี่ได้เลยนะฮะ อ่าครับผม นี่โอ้ full red สวยๆนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีซันตาคลอส
ครับผม
มี metal blue
ซานตาคลอส metal blue
อันนี้ metal blue
อ่า metal blue อยู่งี้
อันนี้มาเจนตา
อันนี้คู่ร้อยป่ะฮะ
ค่ะ
อ่าครับผม มาเจนเต้
อันนี้มาเจนตามาเจนตา
มาเจนต้าโอเคฮะ
ใช่ แล้วก็ซานตาคลอส
ซานตาคลอสอันนี้ตัวเมียนะ
ใช่
อันนี้ตัวผู้
แล้วก็อันนี้ฟูโก
อ่าฟูโกนะครับ อันนี้ purple
โคโคโมเสส
อ่าโอเคครับโมเสกด้วย purple mosaic อ่าประมาณนี้นะครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยวขึ้นเพจนะครับ แล้วก็เบอร์นะครับอ่าโอเคสวัสดีครับน้องเบลสวัสดีครับครับ สมพงษ์สวัสดีครับสวัสดีครับอ่าต่อมาพี่ติอ้วนนะสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ครับดู สัปดาห์นี้บนนี้เท่าไหร่ครับพี่ติอ้วน
หกร้อยห้าสิบครับ
อ่าครับผมหัวโตๆนะ
อันนี้เป็น เอฟ สี่ ครับ
อ่าครับผม
เป็นเนื้อ two-tone
ครับ
อันนี้ short body
อ่าครับผมโอ้ยสตรอเบอรี่เท่าไหร่ครับเนี่ย
เท่ากันครับ
เท่ากันนะครับหกร้อยห้าสิบ นี่น่ารักสั้นเลยนะ อันนี้ฮะ อ่านี่ไหมไทยป่ะฮะ
ใช่ครับ
อ่าเท่าไหร่ครับนี่
อันนี้จะสี่ร้อยครับ
ครับผม
สามตัวพัน
อ่าครับผม อันนี้ฮะ
ใช่ใช่ ยกเว้นของหวาน
อันนี้ฮะ นี่น่ารักเลยไหมไทย
ข้างล่างนี่สองร้อยครับ
อ่าครับผม
เหลืออยู่สี่ห้าตัวละ
อ่าฮะครับผม อันนี้ฮะ นี่ เท่าไหร่ครับนี้
ตัวนี้เจ็ดร้อยครับ
เจ็ดร้อยโอเคครับอ่ะคิดถึงปลาสวยงามนะครับ นี่ พี่ติ๋วอ้วนเลยอ่ะเดี๋ยวขึ้นเพจเดี๋ยวก็เบอร์ให้นะพี่ติ๋วอ้วนอ่ะสวัสดีครับครับครับ
ครับผม ครับ ผมสั่ง
สมพงษ์นะครับอ่ะมังกรเจ็ดร้อยนะนี้ บิเชียนะครับไทเกอร์ร้อยห้าสิบ อ่ะคาวเตต้า เจ็ดร้อยนะฮะ red tail นี่เอ้ยใหญ่อยู่นะนี่ใช้ได้แปดสิบโตขึ้นนะเนี่ย นี่อินซิกนิดนะครับสี่ร้อย อ่ะปลาแรดเผือกนะฮะ ร้อยเจ็ดสิบ บิเชียนะครับ ร้อยห้าสิบ อ่ะ red tail อันนี้เป็นถุงรวมนะครับ ฟอยด้ากาเจ็ดร้อย เทลดานะครับ marble ปนกับ อย่างอื่นนะ พวกสามสีอย่างเงี้ย อ่ะ อันนี้ก็ red tail อ่ะต่อมาดูด้านล่างนะครับ ของคุณลุงนะ อันนี้ อ่าฟอยด้า ฟิเชียประมาณนี้นะ red tail ให้หา red tail ไซส์เริ่มโตราคาถูกที่นี่มาเลยนะ เริ่มโตแล้ว อุ้ยอันนี้อ้วนจัง อันนี้ short body ป่ะเนี่ย น้ำผึ้งเผือกสี่ร้อยฟอยด้า อ่ามังกรนะฮะ อ่าโอเคประมาณนี้ครับ อ่าเดี๋ยวขึ้นเบอร์คุณลุงให้นะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวไปมุมต่อไปนะฮะปลาคาร์ฟถุงนะครับ อ่ะนะครับนะครับไซส์เล็กก็มีนะอ่าไซส์กลางๆหน่อยก็มี แนวหางยาวก็มีนะครับอ่ะประมาณนี้นะ เนี่ยเยอะมากปลาคาร์ฟอ่ะโอเคครับ เดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ Lucky Thai Fish Farm นะครับ อ่ะตามนี้นะครับ นี่นะฮะ Fire Red Snowball Blue ชิอ่ะประมาณนี้ Orange Line Aura Blue นะครับอันนี้ Fire Red เยอะมาก Orange Red Fushi อันนี้อันนี้รวมแล้ว mix ทีมกุ้งรวม อันนี้แอดก็ชอบนะครับ Dream Blue เนี่ยสวยดิ Orange Line นี้ Red Sushi อ่ะ ประมาณนี้ครับ สวยๆอันนี้ฮะ ก็มีหาด้วยครับ อ่ะโอเค โอเคครับ อ่าเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์พี่ต่อให้นะครับ อ่าเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับโอเควันนี้คร่าวๆนะครับ อ่ะบรรยากาศร้านเล่นะครับ อ่ะอ่ะโอเค ฝากกดไลค์กด sub กดแชร์นะครับ บ๊ายบายเนี่ยคนมาเลือกปลาเช้าๆเยอะอยู่นะ บ๊ายบาย